มา เมื่อกี้พูดผิด Ep สี่ เมื่อกี้พอทาสีเทา ตัวนี้ที่แถม สวย น่าจะ เหมือนจะน่ารู้จะมีพลังอ่ะ พี่เอลี่เล่าไงดีนะ ครีมอะไรเอ่ย ใครได้ใช้พลังงานเพิ่ม ครีมอะไรเอ่ย ใครได้ใช้ หลงรักตัวเอง ครีมเพื่อนแท้ รู้ว่าชื่อเล่นของเอลิเฮิร์บเนี่ย ชื่อครีมเพื่อนแท้ ตัวป้าเอลิเนี่ย True Friend เท่ากับเพื่อนแท้ ไม่มีใครเป็นแบบนี้ในประเทศไทย กู้ผิวตัวเอง เออ อยากดูใช่ไหมเอ้ยรู้ พอดีมีรูป อยากรู้ใช่ไหมป้าลีดำน้ำผิวแบบไหน พร้อมยังอายจังเลยอะ <laughs> นี่ ยิ้มก็ไม่เป็น อันไหนสวยกว่า อายจังเลยอ่ะ <laughs> โอ้ยลง TikTok เห็นไหม แต่ก่อนขายครีมไม่เป็นก็บอกลงรูปนี้ประกอบกับรูปนี้สวย อันนี้เป็นเห็นเป็น TikTok นะ เห็นเป็น TikTok นะ ยิ้มก็ไม่เป็นดูมือผีดิ อะโด มันต้องขายรีวิวแบบนี้ป่ะ ไม่ได้ศัลยกรรม ห้าสิบ ตอนนี้ยังไม่ห้าสิบ ตอนนี้สวยกว่าตอนนั้นอีก สวยกว่าตอนสาวๆ ตาเหลือกไปไหนเนี่ย ตาเหลือกไปไหน <laughs> บอกแม่ด้วย นี่พี่เอเลียไม่ได้พูดเล่นตามที่ไลฟ์ทุกวัน อัปเดตหน้าทุกวัน หน้าบูดเชียไม่มีความสุขแต่ก่อน เครียดทำงานมันตัวแห้ง มันไม่สวย มันเข้าไปที่ไหนมันก็ เข้านกนาเด็กๆ สายฝอ วันนี้สายฝอจะผิวสวยไม่แคร์ ไม่แคร์ ไม่ทำ ไม่โง่แล้ว ไม่ได้ว่านะ แต่ว่าป้าอลีเป็นนักดำน้ำ ผิวเสีย คุณแม่ร้องไห้ วันนี้พอตัวเองลงทุนใช้เงินเนี่ย มันก็ ทำไมอะทุกคนทำแบรนด์รุ่นนั้นน่ะ สมัยสิบปีที่แล้วใครๆก็ทำได้ แต่ว่ามันไม่มีใครเวอร์แบบป้าเอลิ ตอนนี้ที่น้องๆจะถูกแนะนำจากป้าเอลิก็คือ สองสีนี้ ถ้าเป็นฝ้าเลย มีงบ ไม่เกินพันหรอกเด็กๆ ป้าเอลิใจดีจะตาย ถ้าสุดๆจริงๆป้าเอลิก็แถมให้อีก ช่วย สีฟ้าเนี่ยนะ เนี่ยใช้สามตัวนี้ก่อน มันจะจางลง ฟ้ามันจะแบบวับมันไม่ใช่เป็นลบออกจากหน้าได้ เด็กๆ อย่าไปให้ใครหลอก อย่าไปเชื่อโฆษณาชวนเชื่อ ดูนี่ ดูรีวิวป้า แคปไว้ ห้ามเมาส์นะ เมาส์โกรธนะ เดี๋ยวเข้าฝัน <laughs> ต่อ อี พี ห้าไหม อันนี้ อี พี สี่ เนี่ยไม่รู้จะอวดอะไร จริงๆพูดตรงๆ รู้แต่ว่าอัปเดตทุกวันขายครีมไม่เหมือนใคร แต่ว่าสวยเป๊ะไม่เหมือนใคร รักทุกคนนะ เดี๋ยวดู อี พี